ต่อไป ก็ขอให้พวกเรานั้น ได้เจริญจิตตภาวนา ระลึกรู้ ที่ลมหายใจเข้า ที่ลมหายใจออก ชีวิต ของคนเรานั้น ถ้าจะอุปมาอุปไมย ก็เปรียบเหมือนแม่น้ำ แม่น้ำที่ไหลจาก เบื้องสูงลงไปสู่ ยังเบื้องต่ำ และกลายเป็นท้อง พระมหาสมุทร ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำน่าน แม่น้ำปิงวังยม ไหลรวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา ก็ไหลลงสู่ทะเล ชีวิต ของพวกเราก็เหมือนกัน ก็เปรียบเหมือนแม่น้ำ เราไม่รู้ว่า ชีวิตของพวกเรานั้น จะไหลลงไปสู่ทะเล หรือไหลลงไปสู่ความตาย เมื่อไรได้ ในขณะ ที่พวกเรากำลัง มีชีวิตอยู่นั้น ก็ขอให้พวกเรานั้น จงใช้ชีวิต ให้คุ้มค่า กับการที่พวกเราทุกคน ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้มาพบ พระพุทธศาสนา สิ่งที่เรานั้น จะฝากเอาไว้ บนโลกใบนี้ ก็คือคุณงามความดี ที่จะฝากเอาไว้ การทำดีนั้น เราต้องบังคับ ตัวเราเอง ไม่ต้องให้คนอื่น ไปบังคับตัวเรา เหมือนเช่นพวกเราทุกคนนั้น ได้ใช้เวลา คุ้มค่าในแต่ละวันในแต่ละวัน ที่พวกเราทุกคน ได้เข้ามาสวดมนต์ ไม่ว่าจะสวดอยู่ที่วัด หรือสวดอยู่ในกลุ่มบ้านปันสุข หรือสวดทาง ยูทูบ อะไรก็แล้วแต่ ได้ชื่อว่า เราได้เปิดโอกาส ให้ตัวเราเองนั้น ได้สร้างคุณงามความดี หรือได้สร้าง กรรมดีให้เกิดขึ้น ภายในจิตใจของพวกเรา ถามว่า สวดมนต์ตอนไหน ดีที่สุด ถ้าถามอย่างนี้ สวดได้ทุกขณะ ถ้าว่าใจของเราสบาย ใจของเราสงบ เราก็สวดมนต์ ได้ตลอดวัน ไม่จำเป็นว่า ต้องทำตอนเช้า หรือเข้ามาสวดตอนกลางวัน หรือสวดในตอนเย็น เพราะคำว่า ความดีนั้น ทำได้ตลอดเวลา แค่เราระลึกรู้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา ก็เปรียบเหมือนพวกเราทุกคนนั้น ได้สร้างบุญได้สร้างกุศล ให้กับตัวเราเอง ได้ทุกขณะ เพราะการระลึกรู้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนั้น ได้ชื่อว่าเป็นมหาบุญ มหาแปลว่าใหญ่ บุญคือความดี ถ้าเราเอามาแปลแล้ว ก็แปลว่าความดีอันยิ่งใหญ่ ที่เราได้ทำขึ้น คือการระลึกรู้ ถึงลมหายใจเข้า ถึงลมหายใจออก ถ้าเราว่างตอนไหน หรือเรารู้สึกตัว ตอนไหนก็ตามแต่ ก็ขอให้เราเอาสติสัมปชัญญะ เข้ามาจับไว้ ที่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ เพราะลมหายใจเข้าออก มันเป็นประโยชน์ ที่ว่าเป็นประโยชน์นั้น เพราะลมนั้นจะไปทำความสะอาด ปอดของเรา ที่อยู่ในร่างกาย เมื่อปอดสะอาดดีแล้ว การหายใจของเรานั้น ก็จะไม่ติดขัด และมีความสุข ถ้าบุคคลใดก็แล้วแต่ อยากจะได้ความสุข ก็ขอให้พวกเรานั้น อย่าทิ้งลมหายใจเข้า อย่าทิ้งลมหายใจออก เพราะมีคนตายเท่านั้น ที่ไม่หายใจ ขอให้เราสร้างคุณงามความดี ของเราไปเรื่อยๆ ให้เราตั้งจิตว่า เราจะขอสร้างคุณงามความดี จนกว่าจะถึงวันสุดท้าย ในชีวิตของเรา ต่อไปขอให้พวกเรา กำหนดรู้ลมหายใจเข้า กำหนดรู้ลมหายใจออกอีกสักสองนาที